ท่านผู้นำสโมสรคะโรตารี่สากล ได้เตรียมบุคลากรนะคะพร้อมที่จะให้การสนับสนุนท่านทุกสโมสรนะคะ เอ่อเราจะรู้จักกันในนาม Club and District Support นะคะซึ่งในปัจจุบันเจ้าหน้าที่โรตารี่สากลเนี่ย ได้รับคนไทยนะคะไปเป็นเจ้าหน้าที่โรตารี่สากลแล้วหนึ่งท่านคือคุณวันธนาจำปีค่ะถ้าท่านมีคำถามใดๆนะคะสามารถเขียนอีเมลถึงคุณวันธนาจำปีตามอีเมลที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะคุณวันธนาจะตอบเอ่อข้อซักถามของท่านได้ตลอดเวลา ถ้าท่านมีปัญหาในการใช้ My Rotary ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในการลืม password หรืออย่างใดก็ตามนะคะท่านสามารถเขียนอีเมลไปถึง data at rotary dot org นะคะ เจ้าหน้าที่โรตารี่สากลในส่วนนี้เนี่ยก็จะตอบปัญหาเกี่ยวกับ My Rotary ให้กับท่านได้ทุกเรื่องนะคะ แต่ถ้าหากท่านต้องการ ความรู้พื้นฐานนะคะ เช่นการจะก่อตั้งสโมสรโรตาแรกต้องทำอย่างไรนะคะหรือความรู้อื่นๆเกี่ยวกับโรตารี่รวมจนถึงเรื่องเกี่ยวกับการบริจาคนะคะหรือว่า grant ต่างๆนะคะคำถามต่างๆเหล่านี้ท่านสามารถเขียนอีเมลไปถึง Rotary Support Center at rotary dot org นะคะในส่วนนี้เขาจะตอบคำถามให้กับท่านได้ค่ะแต่ถ้าสำหรับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะถ้าท่านมีคำถามว่าการชำระค่าบำรุงโรตารี่สากล ชำระไปแล้ว เรียบร้อยไหมหรือว่ามี invoice ค้างอยู่เท่าไหร่ท่านสามารถเขียนอีเมลไปสอบถามได้ที่ ri dot club finance at rotary dot org ค่ะท่านก็จะได้ความกระจ่างจาก ในคำถามของท่านนะคะ การอบรมสัมมนาครั้งนี้เนี่ยจะสำเร็จไปไม่ได้เลยถ้า ไม่ได้มีบุคลากรต่างๆเหล่านี้นะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านประธานจัดการอบรมครั้งนี้ท่านอดีตผู้ว่าการภาคสุชาดาอิทธิจารุกุลนะคะที่ท่านได้ทุ่มเทแล้วก็เตรียมงานให้กับพวกเรานะคะ ท่านประธานฝึกอบรมภาคท่านอดีตผู้ว่าการภาคเกษมชัยนิธิวรรณกุลท่านได้เตรียมผู้นำการอบรม ทุกท่านเตรียมความพร้อมมาเป็นเวลานานสำหรับการอบรมครั้งนี้ แล้วก็ ขอขอบพระคุณท่านผู้นำการอบรมทุกท่านและทีมงานเป็นอย่างสูงนะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะที่มีความสำคัญในการทำวิดีโอครั้งนี้นะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านรองประธานกรรมการบริหาร วิทยาลัยเทคโนโลยีวิบูลย์บริหารธุรกิจ รามอินทรา ท่านนายกสยามรัฐสินภัทรบดี ที่ท่านให้ความกรุณาเอื้อเฟื้อสถานที่ในการอัดวิดีโอครั้งนี้นะคะ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ โรทาเรียนที่รักคะ ดิฉันต้องขอแสดงความยินดีกับท่าน ท่านนายก ท่านคณะกรรมการสโมสรทุกท่าน ที่ท่านได้มีโอกาสเข้ามาเป็นผู้นำสโมสร อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ท่านบำเพ็ญประโยชน์ ในบริการทุกแนวทาง ท่านได้เปิดโอกาสให้กับทุกคนทุกเมื่อเสมอ ขอบพระคุณค่ะ